ตอนแรกเขาก็มีแต่คนมาพูดว่าเลี้ยงไข่ไก่แล้วจะ อ่า ขาดทุนนะ ต้นทุนมันสูง กำไรมันจะได้น้อย เนื่องจากมีคนเลี้ยงหลายคนแล้วเขาขาดทุนในส่วนตรงเนี้ยค่ะ คิดว่ามันมีข้อมูลให้เราค้นหาอยู่แล้วอะค่ะ หนูก็คิดว่าถ้าหนูลองทำแล้วอะ อย่างน้อยถ้ามันขาดทุนหรือว่ามันไม่ได้กำไร หนูก็ดีใจแล้วค่ะที่หนูได้ลงมือทำ มันเป็นความสุข เพราะว่าเราเห็นผลผลิต แล้วก็เป็นสิ่งที่เราชอบ อา ถ้าคิดว่าตลาดมันไม่มีขาย หรือว่าหาตลาดไม่ได้ยังไง เราก็ได้ไข่กิน อย่างเงี้ยค่ะ หนูชื่อปุญญิสา อวดทูนะคะ อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ ตอนนี้เป็นพนักงานบริษัทเอกชนค่ะ
ตอนนี้ก็เราจะวางไข่ปลอมมาให้น้องด้วยนะคะ จะได้ให้น้องมาไข่เยอะๆ เอ๊ะ ขอเก็บไข่ก่อนได้ไหม
จุดเริ่มต้นเลยก็คือตอนแรกกลับมา work from home ที่บ้านน่ะค่ะ แล้วหลังเลิกงานน่ะค่ะ มันมีเวลาว่าง แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ เนื่องด้วยโควิดอะค่ะ มันไปไหนไม่ได้เลยอะค่ะ เราก็เลยคิดว่าเราจะทำอะไรดีนะที่มันไม่กระทบต่องานประจำของเราอะค่ะ แล้วก็มีรายได้เสริมเข้ามาด้วย ตอนแรกคิดแค่ว่าเราชอบอะไรนะ เราชอบกินอะไร เราจะต้องขายอะไรที่มันเป็นของกิน เพราะว่าคนมันจะต้องกิน ช่วงโควิดยังไงคนมันก็ต้องกิน หนูก็คิดว่า เออ เลี้ยงไข่ไก่ดีกว่า คือมันสะดวกให้อาหารน้องไก่อะแค่ตอนเช้ากับตอนเย็นน่ะค่ะ มันไม่กระทบกับงานประจำเราอะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราชอบ อา ถ้าคิดว่าตลาดมันไม่มีขาย หรือว่าหาตลาดไม่ได้ยังไง เราก็ได้ไข่กิน อย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกเขาก็มีแต่คนมาพูดว่าเลี้ยงไข่ไก่แล้วจะ อ่า ขาดทุนนะ ต้นทุนมันสูง กำไรมันจะได้น้อย เนื่องจากมีคนเลี้ยงหลายคนแล้วเขาขาดทุนในส่วนตรงเนี้ยค่ะ คิดว่ามันมีข้อมูลให้เราค้นหาอยู่แล้ว ก็ศึกษาหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ เคส ก็ไปถามพี่ ๆ ที่เขาเลี้ยงมาก่อนแล้วในชุมชน แล้วก็ดูในยูทูบด้วยค่ะ ผสมผสานกันหลาย ๆ อย่าง ทุกอย่างอะหนูก็ดู ดูเขาทำกันที่เราดูเฉย ๆ อะ มันไม่ได้อะไร เราต้องลองผิดลองถูกลองทุกอย่างทุกขั้นตอน หนูทำอะไรหนูจะต้องรู้ว่าขั้นตอนนี้ทำอย่างงี้ ๆ ๆ ไม่ว่าจะตั้งแต่การสร้างโครงเล้าไก่จะดูแล้วค่ะว่าใช้เสากี่ต้น ขนาดเท่าไร กระเบื้องกี่แผ่น ทุกอย่างค่ะ ทุกขั้นตอนหนูก็จะดูเพื่อเป็นความรู้อะค่ะ บางสิ่งบางอย่างเราทำเองไม่ได้ แต่เรารู้ว่าเขาทำกันยังไง เขาใช้ อ่า วัสดุอะไรกันในการทำอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นเล้าไก่เงี้ยหนูก็จะออกแบบให้เขาเลยว่าต้องเป็นทรงนี้นะ ขนาดเท่านี้ต้องบรรจุน้องไก่ได้เท่านี้ต้องขนาดเท่านี้ หนูจะเลี้ยงแบบใส่ใจมาก ถ้าทุกคนได้มาเห็นขั้นตอนในการเลี้ยงของหนูอะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำ อาหาร การอยู่อาศัยอย่างเงี้ยค่ะ สุขภาพน้องต้องมาเป็นอันดับแรกเลยค่ะ น้ำอาจจะเป็นน้ำประปา แต่ต้องเป็นน้ำที่กรองแล้วนะคะ แล้วเล้าที่น้องอยู่อะค่ะ พื้นห้ามชื้นห้ามเปียก จะเปลี่ยนทุกๆเดือนเลยนะคะ เพราะว่าที่น้องไก่อะค่ะ มูลมันจะเยอะมาก แล้วมันจะทำให้ชื้นหรือเปียกแฉะเนี่ยค่ะ หนูจะเปลี่ยนเดือนละครั้ง หรือว่าหนูจะสังเกตตลอดเลยค่ะว่าชื้นยังเปียกยังเยอะมากยังอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็จะเปลี่ยนให้น้องค่ะ ห้ามแฉะอย่างเงี้ยค่ะ ต้องแห้งอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ปลอดโปร่งค่ะ อากาศถ่ายเทง่ายค่ะ จะทำให้น้อง อ่า สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ไข่ที่ออกมาก็จะสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็จะอารมณ์ดี น้องจะอารมณ์ดีมากๆ ได้ฟังเพลงตลอดทั้งวัน ได้วิ่งเล่นอย่างเงี้ยค่ะ น้องจะแข็งแรงตลอดอะค่ะ น้องจะไม่ค่อยป่วยง่าย ในส่วนอื่นหนูก็จะให้น้องอะได้เดินหากินตามในสวน หรือว่าพืชผักที่หนูมีอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็จะเอามาให้น้องกิน อย่างเช่นหยวกกล้วยอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็จะมาสับแล้วก็ผสมกับรำ ซึ่งมันดีต่อสุขภาพน้องด้วยค่ะ เราไม่ได้ให้แค่อาหารอย่างเดียว เราให้อย่างอื่นผสมผสานไปด้วย เพราะร่างกายของน้องจะได้สุขภาพดีด้วยค่ะ การเลี้ยงอ่ะมันมีหลายวิธี อย่างเช่นที่เขาเลี้ยงทั่วไปคือจะอยู่แต่ในกรงตับ คือน้องกินอาหารปุ๊บ กินน้ำดื่มน้ำ คืออยู่แต่ในกรงสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไข่ คืออยู่แค่บริเวณนี้ แต่ของเราคือเรามีเราให้น้องอยู่อาศัย เอาไว้ นอน หรือว่าหลบฝนหลบแดด แต่เรามีข้างนอกอีกชั้นหนึ่งเป็นล้อมรั้วค่ะ ให้น้องได้ออกมาเดินเล่นในสวนใต้ร่มไม้ มีดินให้น้องได้ อ่า ได้คลุกดินอย่างเงี้ยค่ะ มันคือการทำความสะอาดตัวของน้องด้วยค่ะ ปรับอุณหภูมิในร่างกายของน้องด้วย น้องจะชอบเล่นกับดินมากๆ เวลาร้อนๆอย่างเงี้ย แต่ว่าหนูก็ศึกษาแหล่งพันธุ์ที่หนูจะซื้อแล้วค่ะว่าในเพจต่างๆเงี้ยค่ะ หนูก็ศึกษามาก่อนหน้านี้แล้วว่าหนูจะซื้อที่ไหนดี อย่างเช่นที่หนูลงไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวเนี้ยค่ะ หนูไม่ได้หวังว่าต้องครบไข่ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวค่ะ หนูหวังแค่วันหนึ่งให้ไข่ได้สามแผง ก็คือเก้าสิบฟองอย่างเงี้ยค่ะ หนูใส่ใจทุกอย่างเลยค่ะพี่ไม่ว่าจะตอนเวลาน้องไม่สบาย น้องเป็นหวัดเราก็ต้องสังเกตอาการแล้วค่ะ เวลาน้องซึมๆ น้องไม่กินอาหาร น้องไม่เข้าพวก แล้วก็ไม่วิ่งเล่น แล้วก็จะอยู่แต่ในเล้าอย่างเงี้ย เราก็จะสังเกตแล้วค่ะว่าน้องตัวนี้ไม่สบายนะ เราก็จะจับแยกน้องออกมาค่ะ จับแยกแล้วก็ขังแยกเลยนะคะ ห้ามอยู่รวมกับตัวอื่น ตอนช่วงแรกๆเจอหลายตัวเลยค่ะพี่ที่เป็นแบบนี้ แต่หนูก็รักษาหายทุกตัวค่ะ มันมีทั้งยาสมุนไพรนะคะ หนูก็ปลูกให้ทั้งฟ้าทะลายโจร ปลูกในนี่ด้วยค่ะพี่ในเล้าไก่ แต่ว่าน้องไก่กินกินไปหมดเหลือแต่ก้าง หนูก็เลยออกมาปลูกนอกรั้ว ถ้ามีใบปุ๊บหนูก็จะแบบให้กินตลอดอะค่ะ ให้กินเพื่อมันเป็นภูมิต้านทานน้องด้วยค่ะ ให้น้องแข็งแรงอยู่ตลอดเวลา ก็จะคอยสังเกตตลอดเลยค่ะว่าไข่น้องวันนี้ได้กี่ฟอง เพิ่มขึ้นกี่ฟอง แล้วก็ลดไปกี่ฟอง ตอนนี้ก็ส่งให้กับชุมชนในบ้านหมู่บ้านเลยค่ะที่มีทั้งร้านค้ามั่ง มีทั้งร้านทำขนมมั่งที่เขาต้องการไข่สดๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือลูกค้าก็จะจองคิวกันมาแล้วหนูก็จะเก็บวันต่อวันแล้วก็ไปส่งให้ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีลูกค้ามาซื้อถึงบ้านเลยก็มีค่ะ วันวันหนึ่งเราอยู่แต่หน้าคอมใช่ไหมพี่ วันหนึ่งแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงอย่างเงี้ย คืออารมณ์อะมันมันตึงมันเครียด มันไม่ได้คุยกับใครนอกจากคุยสายของบริษัทเงี้ย ตอนเย็นมามันทำให้เรารีแลกซ์ได้เลยค่ะ มันทำให้เราแบบสมองโปร่งเวลาได้ไปเห็นน้องไก่อย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอะค่ะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา โอกาสตรงนี้มาสร้างรายได้เสริมเราดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ทำยังไงก็ได้คือในเวลางานเราก็ทำเต็มที่เลยอะค่ะ ทำเต็มที่กับเวลางาน หลังเลิกงานปุ๊บเราก็มีอาชีพเสริมไว้ทำอย่างเงี้ยค่ะ